เกษตรกรใต้ฟ้าทั่วดิน ชาวประมงเหนือน้ำทุ่งนา ฉลาดทำฉลาดคิดให้รอบด้าน จะมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืน ใช้ปัญญาเป็นอาวุธเป็นจอบเสียม เป็นเข็มทิศไปยังทิศตะวันตื่นจะมั่นคงจะมั่งคั่งจะยั่งยืนพี่น้องไทยจะอยู่ยั่งยืนยง
ว่าอ้อว่าอ้อว่าอ้อ ว่าอ้อว่าอ้อว่าอ้อ ลูกสวนยางทำอย่างพอเพียง เลี้ยงชีวิตที่
นะครับทีมงานภูตะวันก็มาเยี่ยมเยียนแปลง ทุเรียนของป๋าสินชัยนะครับที่ นะครับอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรี นะครับซึ่งทุเรียนแปลงนี้ค่อนข้างเยอะ นะครับปีที่แล้วเก็บผลไปประมาณ400 ตัน นะครับ400 ตันปีที่แล้วนะครับก็ตันหนึ่งนะครับปีที่แล้วท่านขายอยู่150กว่าบาท นะครับก็ตกประมาณ50กว่าล้านปีที่แล้ว นะครับทุเรียนเยอะนะครับใช้ปุ๋ยภูตะวัน นะครับปีที่แล้ว120 ตันที่ใช้ปุ๋ยภูตะวัน นะครับเพราะฉะนั้น จะเห็นว่าที่ในสวนแปลงนี้นะครับท่านจะแฝงกระสอบไว้ตลอดเลยใครเข้ามาในสวนจะต้องเห็นปุ๋ยภูตะวันแน่นอนนะครับก็ต้องขอบคุณป๋าสินชัยนะครับที่ท่านแฝงกระสอบหมดเลยทุกต้นนะครับทุกต้นนะครับนี่แปลงนี้ ก็ใช่นะครับอีกแปลงฝั่งนู้นก็ใช่นะครับแปลงนี้ก็ใช่หมดเลย แล้วตอนนี้กำลังพานะครับ พ่อค้าชาวจีนเข้าไปดูแปลงด้านในนะครับเราไม่ได้ตามเข้าไป นะครับอีกหนึ่งแปลง นะครับ ตอนนี้ก็ราคาณวันนี้นะครับ180 บาท นะครับ180 บาท นะครับ ก็ขอขอบคุณป๋าสินชัยนะครับที่ให้ความไว้วางใจผลิตภัณฑ์กาภูตะวัน นะครับซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่ นะครับช่วย นะครับให้ นะครับนี่ทีมงานภูตะวันที่มาด้วยกันนะครับอ่ะ อันนี้ตอนนี้ตอนเล็กๆนะครับตอนเล็กๆนะครับนี่ทุเรียนสาว นะครับเป็นลูก อ่ะเต็มเลยนะครับตอนนี้ นะครับสวยเห็นไหม นะครับเพียบเลยนะครับ นี่ตอนนี้ก็เยอะแยะมากมายเลยนะครับนี่เป็นผลงานของปุ๋ย ภูตะวันพรีเมียม นะครับที่ นะครับป๋าสินชัยนำเข้ามาใช้ นะครับก็ใช้ค่อนข้างเยอะนะครับป๋าสินชัยโอ้นี่ในนี้ทุเรียนใหม่ทั้งนั้นเลยนะครับยังไม่ได้เก็บลูกเลย นะครับเยอะมาก นะครับนี่เป็น แปลงทุเรียนของป๋าสินชัยนะครับโอ้โหแต่ละต้นแต่ละต้นยังไม่ได้เก็บนะครับลูกเยอะ ที่สำคัญนะครับกระสอบปุ๋ยภูตะวันอยู่ทุกต้นนะครับต้องขอบคุณป๋าสินชัยอย่างสูงเลยโอ้นี่ดูต้นนี้นะครับต้นนี้เยอะมากเลยนะครับ เห็นไหม ลูกเยอะมากๆเลยนะครับต้นนี้นะครับของป๋าสินชัย นะครับที่ นะครับอำเภอขลุงนะครับเอามาดูต้นนี้ลูกสวยลูกใหญ่ นะครับป๋าสินชัยนะครับก็ต้องขอบพระคุณป๋าอย่างยิ่ง นะครับที่ให้ความไว้วางใจภูตะวันนะครับในการดูสวนทุเรียนของท่านเห็นไหมกระสอบ นะครับตั้งแต่รุ่นเก่ารุ่นใหม่นะครับโอ้ท่านสั่งมานะครับกระสอบเยอะมากนะครับเห็นไหม เยอะมากนะครับทุเรียนของป๋าสินชัย นะครับ400 ตันนะครับปีหน้าท่านบอกว่า จะทำให้ได้สัก500 ตันนะครับในปีหน้า นะครับ เห็นไหมทุเรียนลูกสวยลูกใหญ่ลูกสวยผิวสวยงามมากๆนะครับเพราะผลิตภัณฑ์ภูตะวันนะครับมีธาตุสารอาหารครบตามที่พืชต้องการมีโกรทฮอร์โมนมีจุลินทรีย์ไตรโคโดมา ทำลายเชื้อรานะครับอะโทโตเบคเตอร์ อะโซสไปริลัม นะครับและโมโคโลเดียเพราะฉะนั้นต้องฝากนะครับพี่น้องชาวสวนทุเรียน นะครับต้องการทำให้ทุเรียนที่มีคุณภาพ นะครับเชื้อไฟทอปเทอร่าน้อยจากสวนทุเรียน นะครับอันมาใช้ผลิตภัณฑ์ภูตะวัน นะครับเป็นผลิตภัณฑ์ยอดเยี่ยมแห่งชาติ นะครับก็ฝากด้วยนะครับ เข้าไปดูได้ในช่อง YouTube ปุ๋ยภูตะวันพรีเมียมฝากกดไลค์กดแชร์ร่วม คืนชีวิตสู่แผ่นดินไทยครับขอบพระคุณอย่างสูงครับ